นี่ครับผม เล็บเสือที่ทำเองก็อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ครับผม เหล็ก หน้าสี่ ต้องทำเยื่องกันนะครับผม นี่คือ ตัวจิกต้นไม้ แต่ตัวล็อกขาล็อกแข้ง ยาวประมาณคืบหนึ่ง ยาวประมาณคืบหนึ่งเนาะ ไปดูกันครับผม มุมเดิมเลยนะครับผม ก็สวัสดีครับผม ก็ได้สองอาทิตย์กว่าแล้วไม่สามอาทิตย์ละมั้ง เอ้ในป่ายางมีที่สามนะครับผมถ้าถ้าจะขึ้นก็มีที่สาม ไปดูกันครับ เป็นต้นยางต้นเดิมนะครับผมต้นเดิม นี่รังผึ้ง เดี๋ยวขึ้นไปดูครับผม เหมือนมีป่องนิดนึง ไป รังใหญ่อยู่ครับผม รังใหญ่เหมือนเดิมเลยแหละแต่มันเหมือนไม่ขยายหัวน้ำแต่ มันเข้าอาทิตย์ที่สามแล้ว สองอาทิตย์กว่า ขึ้นไปดูครับผมถึงจะรู้ เผื่อใส่น้ำในรัง ไปครับผม อีกแล้วครับผม บอกว่ามีอีกหลังนึง ไปดูกัน ขี่มอไซค์ตกหน้าตามไปแล้วไปดูกันครับผม
นู่นแหละสิ้นเดือนนู่นแหละเราจะกลับบ้าน
นี่
เดี๋ยวจะเอา
รอยหล่นอย่างเงี้ย
ไปฝากพ่อตา
โอ้ครับ
ฝากพ่อตาพ่อตาอยากได้
อืม โอ้
ใช่ไหมเนี่ย
คงเดือนห้าเลยนี่แหละรอยหล่นทำไมมันหล่นเยอะจัง
ฝนลมฝนช่วงนั้นไง
นี่หัวน้ำนะนี่
ใช่ไหม
เนี่ยหัวน้ำหล่นนะนี่
เออ
ครับ
หลุดไปอาทิตย์แล้วล่ะ
อืม
ไม่น่านะ
เรามันจะจ่อหรือยังแค่นั้นแหละ
อืม
นี่ นี่รอยหล่น แต่ป่องๆเลยนะ
ครับป่องๆอยู่ตรงนี้
อืมป่องๆเลย
ตรงนี้ป่องอยู่ เราเห็นไกลๆนี่มันก็ไม่เล็กนะน่ะ
อืม
ครับ
คือไกลมันไม่เล็กนะนี่ขึ้นไปใหญ่
ถ้ามันไม่ร่วงมันใหญ่กว่านี้ผมเห็น
เออ
รังยาวเลย
ใช่ ทำไมมันชอบร่วงจังไป ทำครบขึ้นดูเลยครับ นี่รอยรัง รอยรังตก เละเลย นี่รอยหัวน้ำขาวๆมันจะเศษรอยหัวน้ำร่วงครับผม นี่หัวน้ำใหญ่เลยแหละนี่ นี่ หัวน้ำใหญ่เลยกระจายเลยครับผมกระจายแตกกระจายเลยนี่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ผึ้งยังไม่ ผึ้งยังอ่อนอยู่ ผึ้งยังอ่อนอยู่นี่ ไปครับผม ไปดูมีดสองดีมีดสามดีกว่า นี่ครับผม เล็บเสือที่ทำเองก็อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ครับผม เหล็ก หน้าสี่ ต้องทำเยื่องกันนะครับผม นี่คือ ตัวจิกต้นไม้ แต่ตัวล็อกขาล็อกแข้ง ยาวประมาณคืบหนึ่ง ยาวประมาณคืบหนึ่งเนาะ ล็อกแข้งเท่าที่เห็นที่เขาทำ ขายทำอะไรก็ มันไม่มีตัวล็อกขาเนาะ มันเลยทำให้เราเมื่อยเมื่อยแข้ง ตอนนี้ ผมเลยทำตัวล็อกแข้ง ก็ ใส่กันประมาณนี้เลยครับผม มันจะล็อกแข้ง ล็อกแข้งของเรา ทำใช้เองครับผมก็ ง่ายๆก็ใช้ได้ด้วย ใช้เองใช้ได้ อยากให้ดีต้องหาของมาพันตรงนี้ครับผมเพราะว่ามันเวลาขึ้นต้นไม้มันจะดันขาเจ็บ พยายามดัดแปลงไปเรื่อยๆครับผมพอแก้ขัดได้ เราไม่ต้องตอกทอย อุ้ยขาด อยู่ประมาณนี้นะครับผม อยู่ประมาณนี้ ไปครับผมใช้จะได้ขึ้นปีนกัน ตีไม่ได้หรอกครับผมอ่อน ร่องรอย ร่องรอยการร่วงตกก็มีหัวน้ำร่วงด้วยหัวน้ำใหญ่ด้วยครับผม ไปดูกันครับผม โอ้ล้างหมดแล้วครับผมล้างนี้ก็ล้างแล้วไป เผื่อน้ำเผื่อใส่น้ำในรังครับผม ไหนๆก็ปีนนะ ดูกัน ถอดหมดแล้วครับผมล้างล้าง มาถึงแล้ว นี่ โอ้ยเนี่ย ดูกันครับผม โอ้มีน้ำอยู่ แล้วก็ถอดลูกหมดแล้วครับผม ถอดลูกหมดแล้วไปจัด มุมเดิมเลยนะครับผม